มาริชกาเดินมือลอยออกมาจากห้อง ICU ของรัศมีโดยมีคราบเลือดเปื้อนที่ใบหน้าและมือของเธออายุธขับรถตามชาลูกับบรานี่มาเขาโทรบอกชาลูว่าเขาจะขับรถไปข้างหน้ารถสามล้อของเธอเพื่อไม่ให้คนขับรถบรรทุกสงสัยว่าเธอแอบตามมาชาลูบอกให้คนขับสามล้อขับช้าๆเพื่อจะให้อายุธขับแซงไปได้อายุธคิดว่าคนขับรถบรรทุกกับคนร้ายตัวจริงจะต้องถูกจับได้ที่โรงพยาบาลริชชีเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟังตำรวจบอกว่าแสดงว่ามีคนพยายามจะฆ่าริชชีริชชีบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งพยายามจะฆ่ารัศมีที่นี่ด้วยเขาสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนร้ายตำรวจบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญเขาถามริชชีว่าเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นหรือไม่ริชชีบอกเขาไม่เห็นเวเรนดาถามริชชีว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นที่หน้าผาหรือไม่ริชชีบอกไม่เห็นพยาบาลมาบอกริชชีว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องฉีดยาแล้วริชชีบอกเขาไม่จำเป็นต้องฉีดยาเขาต้องไปตามหารัศมีวิเรนดาบอกให้ริชชีไปฉีดยาก่อนด้านราโนอยู่ที่บ้านวิตกกังวลจึงได้โทรหาบรานี่บรานี่บอกราโนว่าเธอกับชาลูกำลังตามติดคนขับรถบรรทุกอยู่ราโนบอกให้บรานี่โทรหาเธอถ้ามีอะไรคืบหน้าคิรันมาที่โรงพยาบาลเห็นมาริชกากำลังเดินมือลอยไปทางริชชีเธอพบว่ามีเลือดเปื้อนถุงมือและเสื้อผ้าใบหน้าของมาริชกาก็ตกใจคิดว่าทุกคนจะต้องรู้ว่ามาริชกาเป็นคนฆ่ารัศมีพยาบาลพาริชีไปฉีดยาที่ห้อง ICU คิรันก็ดึงมาริชกาให้มานั่งที่เก้าอี้ครุ่นคิดว่าเธอจะพามาริชกาไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าได้อย่างไรเพราะวิเรนดายังคงไม่ไปไหนทันใดก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลคนหนึ่งมาเป่าประกาศว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าคิรันตกใจคิดว่าเธอจะช่วยมาริชกาได้อย่างไรคนขับรถบรรทุกที่นั่งอยู่บนรถสามล้อโทรถามโซนันว่าเธอไปถึงสถานที่นัดพบพร้อมกับเงินแล้วหรือยังโซนันบอกเธอมาถึงแล้วส่วนที่โรงพยาบาลริชีฉีดยาเสร็จกลับมาบอกวิเรนดาว่าผู้หญิงคนที่ถูกฆ่าไม่มีทางที่จะเป็นรัศมีได้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาบอกวิเรนดาว่าพวกเขาจะไปที่จุดเกิดเหตุเพื่อดูว่าใช่รัศมีหรือไม่ริชีบอกผู้หญิงคนนั้นจะต้องไม่ใช่รัศมีคิรันคิดว่าไม่รู้ว่าริชีจะลงโทษมาริชกาอย่างไร ถ้าเขารู้ความจริงว่ามาริชกาเป็นคนที่ฆ่ารัศมีเธอจะต้องโทรบอกให้โซนันมาที่นี่เพื่อช่วยมาริชกาคนขับรถบรรทุกนั่งรถสามล้อมาถึงสถานที่นัดพบอายุธกับชาลูบรานี่ก็มาถึงที่นั่นโซนันได้รับโทรศัพท์จากคนขับรถบรรทุกจึงบอกให้เขาเดินมาที่รถยนต์ของเธอคนขับรถบรรทุกไม่รู้ว่ารถของโซนันคือคันไหนคิดว่าเขาจะรอเธอโซนันได้รับโทรศัพท์จากคีรันบอกว่ามาริชกาได้ฆ่ารัศมีแล้วและมาริชกาจะต้องถูกตำรวจจับในไม่ช้าโซนันบอกให้คีรันทำอะไรสักอย่างคีรันบอกให้โซนันกลับไปที่บ้านและนำเสื้อผ้ามาให้มาริชกาเปลี่ยนเดี๋ยวนี้โซนันคิดว่าเธอจะต้องไปช่วยมาริชกาเธอมองกระจกหลังเห็นอายุชาลูบรานี่คิดว่าเธอจะต้องไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นเธออาจจะถูกพวกเขาจับได้โซนันขับรถไปจากสถานที่นัดพบโทรบอกคนขับรถบรรทุกว่ามีคนสะกดรอยตามเขาอยู่เธอบอกให้เขาไปจากที่นั่นและโทรหาเธอหลังจากที่เขาไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยแล้วคนขับรถบรรทุกชำเลืองมองเห็นชาลูที่แอบซ่อนตัวอยู่ข้างรถขายอาหารริมถนนจึงรีบนั่งรถสามล้อจากไปอายุธขับรถตามคนขับรถบรรทุกไปชาลูโทรหาอายุธอายุธบอกเธอว่าเขากำลังตามคนขับรถบรรทุกไปบานี่บอกชาลูว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นคนเตือนคนขับรถบรรทุกก็ได้ผู้หญิงคนนั้นอาจจะรู้จักพวกเธอ ที่โรงพยาบาลคิรันบอกให้มาริชกามีสติถามว่าเธอรู้ตัวหรือไม่ว่าทำอะไรลงไปรู้ไหมว่าวิเรนดากำลังไประบุศพของรัศมีวิเรนดาตามผู้อำนวยการโรงพยาบาลไปภาวนาให้ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่รัศมีเขาเข้าไปข้างในห้อง ICU ตกใจมากเมื่อเห็นรัศมีนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นผู้อำนวยการบอกให้วิเรนดาอย่าแตะต้องรัศมีเพราะมันเป็นคดีของตำรวจวิเรนดาร้องไห้ด้วยความเสียใจริชีที่นั่งรออยู่หน้าห้องคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องไม่ใช่รัศมีวิเรนดาออกมาจากห้อง ICU ริชีลุกขึ้นถามวิเรนดาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้องไห้วิเรนดาบอกรัศมีได้จากพวกเขาไปแล้วริชีปฏิเสธที่จะเชื่อวิเรนดาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นคือรัศมีจริงๆเขากอดริชีบอกว่าเขาหวังให้มันไม่เป็นความจริงมันจะต้องเป็นฝีมือของผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นหมอและพยายามมาฆ่ารัศมีก่อนหน้านั้นที่ทางเดินไม่ไกลคีรันได้ยินวิเรนดาบอกว่ารัศมีตายแล้วก็ตกใจ มาริชกาพูดขึ้นมาว่าเธอฆ่ารัศมีแล้วริชชีผ่านมาได้ยินก็หยุดชะงักหันมองคิรันบอกริชชีว่ามาริชกาไม่ได้ทำอะไรเลยริชชีเห็นคราบเลือดบนใบหน้ามาริชกาคิรันก็ยืนกรานว่ามาริชกาไม่ได้เป็นคนทำริชชีถามมาริชกาว่าทำไมถึงได้มีคราบเลือดเปื้อนที่ถุงมือและใบหน้าเธอเธอเป็นคนฆ่ารัศมีใช่หรือไม่มาริชกาก็ยังนิ่งเงียบริชชีบอกว่าเธอจะต้องเป็นคนที่พยายามฆ่ารัศมีเธอจะต้องเป็นคนทำให้เขากับรัศมีตกจากหน้าผาริชชีร้องไห้และโกรธถามมาริชกาว่ารัศมีทำอะไรให้เธอเธออิจฉารัศมีและต้องการจะแก้แค้นใช่ไหมมาริชกาบอกว่าใช่เธอเป็นคนที่ฆ่ารัศมีเองเพราะรัศมีแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเธอริชชีบอกว่าเธอได้ฆ่าเขาไม่ใช่รัศมีเธอได้ทำลายความรักและชีวิตของเขาดังนั้นเขาจะฆ่าเธอริชชีบีบคอมาริชกาลากมาดันติดผนังอีกฝั่งด้วยความโกรธคิรันตกใจพยายามห้ามริชชีบอกว่ามาริชการักเขาริชชีบอกว่าแต่มาริชกาฆ่ารัศมีคิรันบอกว่าเขากำลังทำผิดพลาดแบบเดียวกับมาริชกาเธอขอร้องให้เขาปล่อยมาริชกาเพื่อเห็นแก่รัศมีริชชียอมปล่อยมาริชกาบอกว่าที่เขาปล่อยเธอเพราะเขาเห็นแก่รัศมีแต่เขาสัญญาว่าเขาจะทำให้แน่ใจว่าเธอจะถูกลงโทษอย่างสาสม